เทศกาลที่ทำให้คู่รักทะเลาะกัน เลิกกันได้มากที่สุดก็คือเทศกาลสงกรานต์
เฮ้ย เรื่องแต่งตัวโป้เวลาเราจู่ๆหนุ่มจู่ค่ะก็รู้อยู่ก็ไปทำงานไม่ได้ไปว่างอยู่นะ
ใช่เขารู้ตัวเองและไม่ใช่เด็กแล้วถึงการนี้วันหยุดเทศกาลคนนั้นเขาหยุดกันเพ่ตั้งแต่ตัวเองไม่หยุดอ่ะ ถึงเดี๋ยวพอไม่ได้ไปถึงก็มารบทีหลังแล้ว
เขาทำงานเป็นเรื่องเองขณะเขายึดเขาโต้ยิกโอ้เลย ตัวเองก็ไปเล่นกับโบนี่นะวางเนื้อวางตัวกันบุ้มรวยกันมาแต่ก็เล่าอย่างกินข้าวไปมาลาวเลยพี่ดีเที่ยวร้าก็ต้องห้ามอยู่
ไปตัวเองทำงานต่อไป
เปลี่ยนผ้า เปลี่ยนผ้าใส่ชุดมิดชิด
โอเค
ไป
เอ้าอีโดไม่ปรับพวกมาด้วยอ๋อ
โอ๊ยพามาใส่หน้ารำคาญชาวก็โดนไม่รู้กี่บัดซวดแหละ
เออ สิ่งแล้วกูไม่เปื่อนกินเหล้าแล้วอ๋อมึงกินเลยกินแต่พวกมึงเลย
อืม โอ๊ยพอแล้วมันนะ
ไม่มีโอกาสมึง
เนี่ยหรือหมาไอโดแต่มึงเต้นดีหมากูชอบกูลง story นะกูไม่แคร์ใคร ลงเลยกูลงเลย เลิศ
เลิศ
สวยงามพระรามเป็ด
มาก
ฮัลโหล
ไปเดี๋ยวเรื่องเต้นยัวปะนั่นน่ะซึ่งป้าก็บอกให้เปลี่ยนจะไม่เปลี่ยน
โอ๊ยแค่เทศกาลนานที่ปีวันนี้เห็นไหมเรามารบกันแล้วแค่นี้แหละ มึงเบาๆมากกูปะแป้งเบาๆก่อน
มึงเล่กันนั่นเลยกูไอ้เชื่อรบเอาแล้วมันกูอะ
ล้อนุ่นนะ
เราได้คิดผมไหมแล้วผมโสดอยู่นะโอ้ไม่ได้แล้วเดี๋ยวเพื่อนน้องยิงเอา
บ้าไม่มีผัว
เอาจริงเหรองั้นก็เฟซไปได้ไหม
โทรมานะ
โอเค
เฮ้ยไม่อยากไปทำงานเลย
นี่เออวันนี้เขาต้องรับไปบ้านแม่นะไปทำบุญให้หัวเท้า
อืม ป้าบอกแกกันนะว่าพี่ไม่ได้ไปทำงาน
อืม
ป้าก็ถูกแกกัน
จ้ะไปแล้วนะ
ขับรถดีๆกัน
บ๊ายบาย
อืม ไม่อยากไปทำงานเลย ฮัลโหลครับพี่แท่น
เดี๋ยวพี่อยู่งานให้แทนก็ได้เห็นดูมึงเทศกาลทั้งทีไม่ได้หยุดเลย อยู่แทนพี่มาหลายวันแล้ว แต่โอทีพี่ได้นะ
โอ้ยนี่เป็นห่วงผมด้วยเป็นห่วงโอทีจ้าท่านเที่ยวเลี้ยงล่าเพื่อนจนตั้งหมดเลยนะนั่นตอนนึงได้ทำงาน
กูรักน้องเดี๋ยวให้น้องนะน้องชาย
เหรอโอเคครับพี่ขอบคุณมากครับ อ๋อ ไฟมันไม่โอนเฟซ ถือว่าเมย์กันเลยกัน ฮัลโหลครับเมย์ไฟอยู่นั้นไหมเดี๋ยวจะไป ฮะ ไม่ได้อยู่เหรอ ไฟไม่ได้มาที่บุซัว
เรียกว่ามานะแต่วันนี้กูไม่เห็น
กูควรบอกมันดีไหม แต่กูไม่อยากค่ายเพื่อนนะ
กูโอนให้3,000กูโอนเลย
กูว่ามันต้องไปไกลซ้ำวันนั้นกูเห็นมันเหละเฟซกันอยู่กูก็รู้นะบ้านมันอยู่ไหน มึงจะไปหรือไม่ไปกันเรื่องของมึง
ไม่อยากเล่นน้ำแล้วอ่ะอยากเล่นอย่างอื่นมากกว่า
โบโซ่ทำอะไรได้กันนะมึงทำอะไรได้ฮะมึงว่าอะไรกู
เฮ้ยเสือหยุด
ไม่หยุดนี่
ถ้ามึงไม่หยุดกูเลิก
มึง ไม่ต้องเหลือกูเหลือเองแค่คำว่าซื่อสัตย์มึงยังให้กูไม่ได้เลยถ้ากูเอาไว้ทำไมหรอ นี่สงกรานต์กูไว้ซาดน้ำนะไม่ใช่ซาดความร้าน
มีเจ็บตรงไหนไหม
ตัวตอนมาพอตีน
ผีเก่งจังเลยอ่ะ
ลึกทีเดียวก็ลม
เหลือกับเมียเลยนะมึงต้องการนี่แต่มาเพื่อไม่ก็เหลือกันกันเลยอยากกินมาก
ไม่ใช่ว่าอะไรสงกรานต์ไหมขั้นคนไม่หนอใจนี่ กูบอกเลยวันก้าวพันซ่ามันก็หนอใจได้มันอยู่ที่สันดานคนเว้ย แต่กูรู้มานานแล้วว่าฝ้ายมันจะชูอยู่ไม่หนิงกูเปลี่ยนใจมาสักพักอะ อ๋อว่า
ก็ส่งเชงมันยอกลอผ่าเข้าลม เออเรากลับมาดีกันได้ไหม เขาเมาเขาไม่ได้ตั้งใจดีกันนะ
ถือไม่ได้เมาไหมถืออาจ โรยะได้เมียที่รู้จักพ่อไม่ใช่รู้จักพี่ ไปมึงไป มึงแค่วิ่งแต่ซัมบี้บุกไอ้โบ
ไปว่ากู
เสือ